ให้เบิ่ง
Jag tog bort den.
อ่ะดูสิเกต
Jag tog bort den.
สิเกต
Jag sparar inte.
ไปใส่กับลูกชายหล่ะ ไปกินมื้อค่ำกับลูกชายหล่ะ ลูกชายหล่ะอยากกินพิซซ่า ก็เลยสิพากันย่างไปกินพิซซ่า ตอนนี้5 โมงดู5 โมง แดดออกจ้ามากเนาะแมทเนาะ แดดจ้ามากเลยลูก แมททางนั้นมันยังไปไม่ได้ครับ เราไปทางนี้ก่อนไหมอะเออ
โอ้ย โอ้ย
ปากเด้จมเก่งเด้อดิ <laughs> รอพิซซ่าเราก็กินผักดองก่อน กะหล่ำปลีดองกะหล่ำหัวแข็ง
กรอบก่อน
ของแมทธิวสั่งสไลด์เหรอ
ชิ้นสวยมาก
โอ้โหชิ้นใหญ่มาก กิน
ถ้ากินไม่ได้ก็เปิดอันนี้ก่อน
มันร้อนมากค่ะ ของแม่เหมือนเดิมของแมทธิวเป็นไอ้นี่เขาให้เยอะเนาะแมทเนาะ
อืม
ไอ้เคบับอะ
อืม
เคบับก็คือไอ้นี่จ้ะไอ้เนื้อข้างบนเนี่ยจ้ะ ให้เยอะมาก
Horn. Horn.
วันนี้ไม่ค่อยมีคนนะเงียบ <laughs> โอ้โหน่ากินน่าอร่อย
อืม
แต่แมทธิวเขามานี่เขาจะไม่พลาดไอ้เคบับพิซซ่าจ้ะทุกคนโอ้ยตก <laughs> ได้เดี๋ยวไปเอากระดาษก่อน จ้าทุกคนมันมีซอสเนาะ ซอสกระเทียมซอสพริกแล้วก็เป็น ผักดอง แล้วก็มาหยิบกระดาษได้ วันนี้ดีหน่อยไม่มีเสียงเพลงไม่ต้องพากย์เสียง <laughs> ต้องพากย์เสียง เอาไปเลยวาง ต้องพากเสียง อร่อยไหม
อร่อยมาก
สองจานนี้กับหนึ่งเครื่องดื่ม
265
สองจานนี้กับหนึ่งเครื่องดื่ม265 บาทคือแพงแท้ ฮาวาย120แล้วก็เคบับ พิซซ่า129แล้วก็เป๊ปซี่ขวดหนึ่ง16 โครน
อือหือ
เป็นจะได้ลูก
อร่อยมาก
อร่อย
เฮ้ย
มันล้นจาน มันล้นจาน
เขาทำตรงไหน
อืมน่ากิน ใช่ปะ <laughs> อืม อ่ะ ได้ยินเสียงเพลงปะ
อืม
อะไรอะ เฮ้ย เยอะมาก ตกดิ ดีดี เฮ้ย <laughs> ทำไมไม่ตักใส่นี่เลยอ่ะใส่จานเนี่ยเลย ตรงนี้ ติ้ง วันนี้ร้านอาหารเงียบนิดนึงทุกคนขนาดว่าได้ จะ6 โมงแล้วเนาะ
อืม
จะ6 โมงแล้ว คนไม่ค่อยเดินก็แหละ6 โมงแล้วเนี่ย คนทำพิซซ่าคนไอ้นี่พิซซ่าเขาก็ได้พักเนาะเขาก็ยืนรอลูกค้า <laughs> อืม อื้อหือ แต่แซ่บเนาะ <laughs> เฮ้ย กางเกงมันหลุดตูดไหม
ไม่เป็นไร ดึงขึ้นก็ได้
ดึงขึ้นก็ได้เหรอ แต่ไม่ดึง
อืม
เหลือเนื้อตั้งเยอะอะเสียดายมัน แล้วของแม่หนึ่งชิ้น
อืม
ว่า
อืม อร่อย
อิ่มแล้วทุกคน อิ่มแล้วกลับเดินกลับบ้าน
โอ้ โอ้ย
ดูบรรยากาศยาม6:30ทุกคน ร่มเย็น ไม่หนาวน้อยองน้องเก็บเนาะ ออกจะร้อนนิดนึงเนาะ บรรยากาศดีมากจากช่วงนี้ Hvor skal du da? Ikke der? Gå ikke der? Hawaii? โอเค นี่คือดอกแอปเปิลทุกคน ดมแล้วไม่รู้สึกว่ามันหอมหรือมันอะไร ดอกแอปเปิล สวย สวยมาก เดินแป๊บๆถึงบ้านแล้วก็กินอิ่มแล้วมันก็ ย่อยแล้วแมท
ครับ ย่อยแล้ว
เออ ไปทุกคนกลับบ้าน ฝากคลิปสั้นๆไว้แค่นี้จ้ะ บรรยากาศข้างนอก ดีเหลือหลาย